สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และเราไปเช็คกันนะคะ พื้นที่ผลกระทบจากเอลนีโญ่ค่ะ ว่าอยู่ที่ภาคไหนจังหวัดไหนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะก็มีกลุ่มฝนปกคลุม แนวจังหวัดเชียงใหม่ บึงกาฬ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และนราธิวาสค่ะ และวันนี้นะคะ ตอนบนลมเปลี่ยนทิศทางค่ะ พาฝนจากทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ฝนก็จะตกในช่วงบ่ายค่ำดึก ฝนนะคะ เน้นภาคใต้ค่ะ มีฝนประมาณ 80% ภาคเหนือก็ประมาณ 70% ค่ะ และภาคอื่นๆประมาณ 60% นะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ขณะที่ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ และยังคงมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการขับขี่สัญจรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และส่วนภาคกลางก็มีฝนฟ้าคะนองค่ะ 60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ก็มีฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ที่60%ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากนะคะ ฝนที่กรุงเทพและปริมณฑลก็จะมาในช่วงระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะ และในวันนี้นะคะ ถึงวันที่ 18 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนมากบริเวณด้านรับมรสุม และมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก และก็ยังคงมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ และในช่วงวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทย ประกอบกับร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ และตอนนี้ค่ะ คาดหมายปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ ปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยก็จะทำให้มีฝนน้อย ร้อนและแล้งนะคะ ในเดือนสิงหาคม ความรุนแรงของเอลนีโญนะคะ ก็อยู่ในระดับปานกลางค่ะ เดือนกันยายนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ อยู่ในระดับรุนแรง และในเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนปีหน้าด้วยค่ะ ก็อยู่ในระดับปานกลาง พื้นที่ผลกระทบนะคะ จากเอลนีโญ ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร ตาก สุโขทัย และกำแพงเพชร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลางก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ชลบุรี และฉะเชิงเทรา ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และชุมพรค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย